มาต่อกันที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับก็ได้ลงซ้อมสนามจริง ทดสอบสภาพสนามก่อนลุยศึกเนชั่นส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย พบกับตุรกีเจ้าภาพ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ครับ โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลครับหัวหน้าโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสอง ได้นำนักตบสาวไทยลงฝึกซ้อมที่อังการาอารีนาครับสนามแข่งขันจริง ที่ปรับเปลี่ยนสีพื้นสนามแข่งขันใหม่ ซึ่งการฝึกซ้อมใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกว่านะครับซ้อมเต็มรูปแบบหลังจากเมื่อวันแรกที่เดินทางมาถึงได้ฝึกซ้อมเบาๆนะครับให้นักกีฬายืดเส้นยืดสายเพื่อผ่อนคลายเพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกเนชั่นส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายกับตุรกีเจ้าภาพ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาไทยครับซึ่งโค้ชด่วนกล่าวถึงทีมตุรกีครับคู่ต่อสู้ในรอบต่อไปว่าตุรกีทีมไทยไม่ได้เจอมา สอง ปีครับแต่ทีมเขาเปลี่ยนไปมากและเล่นได้ดีขึ้นแต่ยังคงมีข้อบกพร่องครับ
ถือว่าเขาได้พัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับในเรื่องของการวิธีการเล่นเองแล้วก็ขีดความสามารถของนักกีฬาเองนะครับแต่เราก็จะเล่นให้เต็มที่ในเรื่องของการเล่นกับเขานะครับเพราะว่าตัวเขาเองก็ยังพอมีช่องที่ให้เราได้สามารถเจาะได้อยู่ครับ
ด้านชมพู่พรพันธ์เกิดปราดกัปตันทีมและบีมพีมพิชยากกรำสองดาวตบทีมชาติไทยนะครับเปิดเผยถึงสนามว่าสนามสว่างขึ้นครับมีการเปลี่ยนรูปแบบหลายๆอย่างและจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ก็สว่างตาขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อรูปแบบด้วย รู้สึกว่าเหมือนเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็การที่มันสว่างขึ้นมันด้วยสีสนามมันทำให้สนามมันสว่างขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็คิดว่าพยายามปรับปรับความรู้สึกมากกว่า ไม่น่าจะเป็นเรื่องพื้นอะไรมากเท่าไหร่ค่ะ
ก็ถือว่าสนามนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วครับ หนูก็คิดว่าหนูก็จะโชว์ performance ออกมาให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็น่าจะสู้กับเขาได้แบบอย่างสูสี
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับในรอบ final แปดทีมสุดท้ายวันที่ สิบสาม กรกฎาคมครับบราซิลพบญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาพบเซอร์เบียครับส่วนทีมสาวไทยครับจะพบกับตุรกีเจ้าภาพวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและอิตาลีพบจีนเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ